โรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ Spirit of the 4x4 Driving School รอบนี้ มาถึงหลักสูตรขั้นสูง Advanced กันแล้วนะคะ ที่เปิดรับสมัครให้ผู้ฝึกอบรมที่เคยฝึกขั้นพื้นฐานมาแล้ว ได้เรียนรู้และทดลองใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆ ในรถของตัวเองอย่างถูกวิธี เช่น Winch High Lift Jack และอื่นๆ อีกมากมาย ท่ามกลางสถานการณ์คับขันแบบเป็นทีมเวิร์กตามที่เห็นดังภาพค่ะ บอกเลยว่าระหว่างการฝึกค่อนข้างทุลักทุเลเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไรท้ายที่สุด ผู้ฝึกอบรมทุกท่านก็ได้ฝึกใช้อุปกรณ์ด้วยตัวเอง และการฝึกครั้งนี้จะเป็นทักษะติดตัวที่สามารถแก้ไขอุปสรรคที่พบเจอ รวมถึงช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งผู้ฝึกอบรมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น ได้รับความรู้และประสบการณ์ใหม่ รวมถึงเทคนิคจากครูผู้ฝึกสอนในการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือรถที่ติดอุปสรรค ซึ่งสามารถนำกลับไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ประกอบกับได้ฝึกกับสนามจำลองที่มีครบทุกสถานี ให้ลองแก้ไขอุปสรรคด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำ ลุยโคลน ขึ้นเนินชัน ที่ทั้งลื่น และต้องใช้ทักษะร่วมกับอุปกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีครูฝึกคอยให้คำแนะนำ รวมถึงช่วยดูแลความปลอดภัยอยู่ไม่ห่าง จนทำให้ผู้ฝึกสามารถก้าวข้ามความกลัวในใจ กลายเป็นความกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ นั้นไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งผู้ฝึกอบรมขอขอบคุณบริษัทสื่อสากลจำกัด ที่สรรสร้างโรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ Spirit of the 4x4 Driving School แบบนี้ ให้ได้ไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นค่ะ ส่วน Spirit of the 4x4 Driving School ครั้งหน้า อย่าพลาดชมนะคะ เพราะเหล่าผู้ฝึกอบรมจะไปแอวเหนือ เพื่อฝึกทักษะที่เรียนมาทั้งหมดกับเส้นทางจริงกันแล้วค่ะ สำหรับผู้สนใจฝึกอบรมทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ กับ Spirit of the 4x4 Driving School บนสนามฝึกที่มีบรรยากาศดีๆ แบบนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่ขึ้นด้านล่างเลยค่ะ